นอนได้แล้วลูก เที่ยงแล้วนอนได้แล้ว มาเวลนอนได้แล้วลูก ทำไมที่นอนไปอยู่ตรงนู้นน่ะลูก หืม ทำไมอ่ะ เอาหยับมาสนะ เอาโดดออกเท่ยัง มาปูให้นี่เอา พี่เทียมนะมันทำรู้ละหมดเลยนี่ เอานอนได้แล้วเอา ขึ้นไปนอนเลยลูก ขึ้นไปนอนไม่มาหามะ ทำไมอ่ะ ไม่กล่อมแล้ววันนี้ขี้ค้านกล่อมมะไม่ค่อยสบายตัวอยู่นี้ โดดขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง โดดขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ย เวียนหัวเนาะพี่น้องเนาะข่อยลืมข่อยถอดปลั๊ก ไม่หยัง เดี๋ยวมันสิโดดขึ้นใส่ข่อยเด้อแต่มึงเด้อ มือเต็งบ่ได้เด้ ข่อยต้องหาอีหยังปิดบ่ซั่นเจ็บพี่น้อง ไปนอนนะลูก มาเวีย มาไปนอนไปลูกไป ไปนอนไป เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวมันสิโดดใส่ข่อยยังวะเออไปนอนลูกไปนอน ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะไปนอนแล้ว นอนนะลูกนะ นอนนะ ไม่ดื้อนะลูกหลับเลย ลูกหลับเลย ม้าไม่บอกสบายอยู่นะม้าเป็นไข้หวัดพี่ฟ้ากล่อมน้องหน่อยลูก ฟ้า กล่อมน้องหน่อย มาเร็ว มาเวีย เวียมานอนมาลูกมา ทิ้งพ่อเดี๋ยวนี้เร็ว เดี๋ยวไม่ต้องไปโดดแล้วนมเหี่ยวมัน ให้เฮ็ดหยังลูก บ่เข้าใจว่าให้เฮ็ดหยัง มานอนมาลูกมา มาละน้องมันมาละค่ะ ก่อนมันนอนก่อนจังสิกินข้าว นอนลูกนอนขึ้นไปแม่ มาเวลขึ้นไปเร็วลูก ออกมาเวลอ่ะมาเวีย ขึ้นไปนอนกับพี่เร็วลูกมา พี่ฟ้ากล่อมน้องหน่อยเร็ว จ้านอนลูกนอนลูกนอนแล้วนะ ไม่งอแงนะคะ นอนเลย มาเวียขึ้นนอนเลยลูก เออขึ้นนอนเลย นอนเลยนอนหลับเลยลูกหลับเลย ตื่นขึ้นมาก็กินข้าวอีก กินแล้ว ที่ไหแมวแมวแมวอัน หอมป่าเด้อค่ะคอยทอดป่าไว้ คอยทอดป่าคนอยากกินป่าเนี่ย นอนได้แล้วลูกเวล นอนเลยกอดน้องนอนเลย กอดน้องนอนเลยน้อง มาเวียด้วยเวียก็นอนเร็วเออพูดง่ายๆหน่อยเร็ว เดี๋ยวของค่อยขายวันจันทร์พี่น้องค่ะ ข่อยบ่ไหว ข่อยครั่นเนื้อครั่นตัว ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อยตัว ข่อยเป็นมาหลายมื้อแล้วค่ะ 3-4 มื้อแล้ว ข่อยเมื่อยในตัวข่อยนี่ ข่อยบ่อยากยกแขนเลยค่ะ แขนข่อยเก็ดเบิด นอนลูกนอน นอนกอดพี่นอนเลยลูก กอดพี่นอนเลย มาเวียค่ะ นอนได้ละลูก ค่ะ ครับ นอนเลยลูก นอนเลยค่ะ นอนเลยค่ะ หลับเลย หลับไปเลยลูก หลับไปเลย ลูกพี่หลับแล้ว มาเวลหลับแล้ว มาเวลก็หลับจะมั่งเด้อลูก หลับนะคะ